มาครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยมายืนยันด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยเปิดตรงเนี้ยได้รถซุปเปอร์คาร์ไป2คันแล้วนะครับและใครจะเชื่อครับว่าก่อนจะหมดเวลาเนี่ยผมแค่วิ่งมาเช็คเฉยๆนะครับก็มาเปิดดูนะฮะสิงโตซ่อนอยู่นะครับแต่น่าเสียดายไม่ได้อัดคลิปตอนต้นไว้นะครับก็ไม่คาดคิดจริงๆฮะ <laughs> ก็พอเปิดเจอปุ๊บผมเนี่ยก็รีบสับของ เอามาวางอย่างไวเลยนะครับก็ลนเลยนะครับตกใจนะฮะไม่ใช่อะไรนะครับแค่มาเช็คเฉยๆนะฮะไม่คิดว่าจะมีสิงโต drop อยู่นะครับปกติแล้วเนี่ยผมมาเนี่ยได้รถไอ้คันละ200,000เนี่ยไปถึง2คันแล้วนะก็ใครจะเชื่อครับแค่วิ่งมาเช็คเล่นๆนะฮะโอ้โหเพื่อนๆอย่าลืมมาเช็คกันนะครับตรงบริเวณนี้เลยนะครับก็ถ้าใครเนี่ยมาเปิดกุญแจแถวๆห้องตัดต่ออย่าลืมวิ่งมาตรงนี้ด้วยนะครับเผื่อมาดูเซฟฟรีเผื่อได้เปิดเซฟฟรีอีกนะครับก็มาฟาร์มของแถวนี้ดูน่าอาจเจอของที่มีมูลค่าสูงแบบผมเนี่ยก็เป็นได้นะครับอย่ามองข้ามนะกระเป๋าเดินทางแบบธรรมดานะครับก็ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมไปเช็คกันนะครับก็อย่างไรแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BoyGamingTH Thailand ด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับบ๊ายบาย